เผยสาเหตุแอนทองประสมงานเข้าถึงขั้นถูกผู้ใหญ่ในช่องสั่งเบรกงานละคร เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาตั้งแต่ออนแอร์ตอนแรกยันตอนจบเลยสำหรับละครเรื่องแค้นช่อง 3 ของผู้จัดมากด้วยฝีมืออย่างแอนทองประสมนำแสดงโดยแอฟทักษอรและแต้วณฐพรและนายณภัทรซึ่งหลายๆฉากของละครหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมและมักจะนำเสนอไปในรูปแบบที่ใช้ความรุนแรงจนเกินไป และในตอนอวสานได้นำเสนอฉากฆ่าตัวตายของตัวละครชาวเน็ตหลายคนติผู้จัดว่าไม่เข้าใจบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป คนเสพละครไม่อยากดูอะไรที่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ควรปรับให้เข้ากับยุคทันสมัยจะดีที่สุด ล่าสุดแอนทองประสมได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นดราม่าดังกล่าวว่าตนเองไม่ได้มีเจตนานำในเรื่องความรุนแรง ยอมรับคำวิจารณ์ของทุกคนและได้รับคำติจากผู้บริหารของช่อง คุณสมรักษ์ณรงค์ชัย ถือเป็นการเรียนรู้ในการทำงานต่อไป หลังจากคงต้องเบรกงานละครไปก่อน ส่วนเรื่องละครได้เรท 13 บวก แอนเผยว่าเป็นเรทที่ถูกต้องตามที่ช่องอนุมัติ และเป็นละครเรท 13 บวกในรอบหลายปีของช่อง ประวัติแอนทองประสม แอนทองประสมเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2519 เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน มารดาเป็นคนไทย ส่วนพ่อเป็นชาวสวีเดน แอนเป็นลูกคนกลาง มีพี่ชายและน้องชาย เมื่อตอนเด็กแอนอาศัยอยู่กับยาย โดยแม่จะส่งค่าเทอม ค่าใช้จ่ายมาให้ ซึ่งตอนนั้นยายของแอนมีอายุประมาณ 70 ปี เมื่อแรกเกิดยายตั้งชื่อว่าศรีจันทร์ตามชื่อของแม่คือศรีจิต แต่ศรีจิตมองว่าชื่อนั้นเชยจึงพาลูกมาเปลี่ยนที่อำเภอ แอนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นจากโรงเรียนเทพลีลา และมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนบางกะปิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แอนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าในนิตยสารและถ่ายแบบลงนิตยสารเล่มแรกคือวัยน่ารักเพื่อนบ้านของแม่ ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าทำงานให้กับนักร้อง ค่าย RS Production 1992 จำกัดได้พกรูปแอนวัย 13 ขวบไปเทสงานมิวสิกวิดีโอ แล้วแอนก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอของพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรเพลงพร้อมจะยอมแพ้